ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรับสมัครคัดเลือกผู้ที่มีความสามารถด้านการเต้นร่วมประกวดในงานก้าวราชมงคลร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมไทยครั้งที่ 12
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ขอเชิญชวนนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่มีความสามารถทางด้านการเต้น ร่วมสมัครเข้าคัดเลือกเพื่อเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในกิจกรรมก้าวราชมงคลร่วมใจสืบสานวัฒนธรรมไทยครั้งที่ 12 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี คุณสมบัติผู้เข้าประกวดต้องเป็นนักศึกษาปัจจุบันของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มีความสามารถทางด้านการเต้น ถนัดทั้งเพลงเร็วและเพลงช้า ขยันและมีความรับผิดชอบ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 8 มกราคม 2564 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0910077670 ณัฐวรากีรติธนาพันธ์ ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
จังหวัดนครปฐมเผยสถานการณ์โควิด -19 ล่าสุด ยอดผู้ติดเชื้อสะสมรวม 37 ราย เตรียมค้นหาเชิงรุกเพิ่มเติมวันนี้ในอำเภอสามพราน ตั้งเป้าค้นหา 2,000 คนให้แล้วเสร็จภายใน 3 วัน จากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 7 รายส่งผลให้ยอดติดเชื้อสะสมรวม 37 รายโดยเป็นผู้ติดเชื้อในอำเภอเมืองนครปฐม 5 ราย อำเภอกำแพงแสน 7 ราย อำเภอนครชัยศรี 8 ราย อำเภอดอนตูม 5 ราย อำเภอบางเลน 12 ราย ส่วนอำเภอสามพรานและอำเภอพุทธมณฑลยังไม่พบผู้ติดเชื้อซึ่งในวันนี้จะมีการค้นหาเชิงรุกเพิ่มเติมในอำเภอสามพรานตั้งเป้าค้นหาทั้งคนไทยและต่างชาติ 2,000 คน โดยจะดำเนินการให้เสร็จภายใน 3 วัน ด้านนายธนิตวงศ์ปิยสถิตรองผู้ราชการจังหวัดนครปฐมกล่าวว่าจังหวัดนครปฐมยังไม่มีการประกาศล็อกดาวน์ทุกคนสามารถเดินทางได้ตามปกติแต่ขอให้ระมัดระวังและปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างไม่ไปสถานที่แออัดและใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี